อ่ารีวิวทดสอบครับ ทดสอบอ่ายันมาสี่เก้าครับ ทดสอบการใช้งานก่อนส่งมอบลูกค้าครับอ่าดีเยี่ยมแทรคเตอร์ครับ ก็นำรถไถอ่า สี่สิบเก้า แรงครับ มาทดสอบอ่าก่อนส่งมอบลูกค้าครับอ่า ก็ ทดสอบว่ามีรั่วมีซึมการใช้งานระบบไฮดรอลิกอ่าเป็นยังไงอ่าแรงม้ารถตกหรือเปล่า ทดสอบครับ ทดสอบก่อนส่งมอบลูกค้า ครับก็ <laughs> โดยนายช่างโฟกัสครับนายช่างโฟกัสก็ทำการทดสอบอะครับ อ่าระบบเครื่องยนต์นะครับว่าสมบูรณ์ดีไหมครับ พื้นที่ก็ประมาณ อ่างานเศษๆนะครับ ก็อาจจะรกมากครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดครับ เก็บเกี่ยวพื้นที่การเกษตรเรียบร้อยแล้ว นายช่างโฟกัสก็กำลังทดสอบไถครับ <laughs> ทดสอบไถทดสอบ อ่าความร้อนของรถครับว่ามันปกติไหม อ่า เรื่องเข้าไม่เข้าช่างนายช่างบอกว่าไม่ไม่ได้สนครับ จะไถทดสอบอย่างเดียวเลย อ่าครับนี่ผานพรวน ซี เอ็ม ที ครับ ปกติก็ไถนาเข้าลึกมากครับ แต่ว่านี่เป็นพื้นที่ไร่ครับอ่าดินแถวบ้านผมก็จะแข็งนิดนึงอะครับ ต้องเป็นผานบุกสี่ถึงจะไถเข้าลึกครับ ผานพรวนก็จะได้แค่ระดับนึงอะครับ โอ้ ฝุ่นเยอะเหมือนกันละครับ อ่าฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะครับ เรานี้ก็กำลังทดสอบไปเรื่อยๆครับ อ่ามีรั่วซึมไหมต้องแก้ไขจุดไหน ก่อนส่งมอบลูกค้า <laughs> ก็จะได้ไม่มีปัญหาครับ ลูกค้าจะใช้งานได้เลยครับ เนี่ยแต่ก็แรงดีนะครับคันนี้แรงดีครับ ตอนนี้จะเป็นจังหวะไถลงครับ ก็แรงครับแรง ครับ แรงดีมากเลยครับ ก็ดินก็ประมาณนี้ครับ ดินออกจาก อ่าหินครับ เวลาฝนหมดที่เนี่ยก็จะแข็งมากครับ ไถแล้วก็จะแข็งๆครับ อืมบรรยากาศอ่าใกล้ค่ำอะครับ ใกล้ค่ำก็ใกล้เลิกงานครับ ก็มาทดสอบสินค้าให้ลูกค้าก่อนว่ามันพร้อมใช้ดีไหม หรือว่าต้องแก้ไขยังไง ครับ ก็อาจจะไถไม่ ได้อ่าสวยเท่าไหร่ครับ <laughs> แค่ทดสอบสินค้าทดสอบแรงบิดครับ ทดสอบจุดรั่วจุดซึมนะครับ อืม อ๋ออ่า แรงดีนะครับ แรงดีคันนี้แรงดี ไม่มีแรงตกเลยครับ ในช่างโฟกัสทดสอบไปแล้ว เดี๋ยวก็จะส่งวิดีโอนี้ให้ลูกค้าดูนะครับ อ่าครับ ลูกค้าท่านอื่นที่สนใจรถแทรกเตอร์ครับ ก็มาเลือกชมมาเลือกสินค้าแล้วก็มาทดลองขับอย่างนี้ได้เลยครับ เราก็ทดอ่าใส่ผานพรวน ใส่ผานบุกเบิกให้ลูกค้าได้ลองอย่างนี้เลยครับ ลูกค้ามาซื้อก็จะได้ทดสอบ สินค้า อ่า ไม่ใช่เลือกรถแล้ว <laughs> ไม่มั่นใจครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจอยากลองได้เลยครับ เราจัดให้ ให้ครับก็ประมาณนี้เลย อ่าหลังจากทดสอบเรียบร้อยครับ เราก็จะทำการเก็บสีปากด้านหน้า ปากใบมีด เก็บสีในส่วนต่างๆครับ ขัดเงาครับ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ แต่ตอนนี้ก็ทดสอบก่อนครับ ก่อนจะเก็บสี ก่อนจะทำอ่าอย่างอื่นนะครับ อืม เดินดูไปใกล้ๆกัน แรงแรงมากครับคันนี้แรงมากเลย ผานหลังขึ้นไวมากครับ ขึ้นปกตินะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องขึ้นลงช้านะครับ ครับระบบโฟวินก็ทำงานปกติครับ โอ้โหฝุ่นคลุ้งเลยครับฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ แล้งมาหลายแล้วครับแล้งมานานแล้ว นี่เรียกว่าทดสอบการส่งมอบครับ ทดสอบก่อนส่งมอบครับ โดยในช่างโฟกัสนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ